หมวด 3 ระเบียบสำนักงานนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. 2526 ส่วนที่ 1 การเก็บรักษา การเก็บรักษาหนังสือราชการแบ่งประเภทการเก็บออกเป็น 3 ประเภทคือ การเก็บระหว่างปฏิบัติ การเก็บไว้เพื่อใช้การตรวจสอบ การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว แบบบัญชีหนังสือส่งเก็บ ส่วนที่ 2 การยืมหนังสือราชการ การยืมหนังสือราชการที่ส่งเก็บแล้วมีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติดังนี้ 1. ผู้ยืมจะต้องแจ้งให้ทราบว่าเรื่องที่ยืมนั้นจะนำไปใช้ในราชการใด 2. การยืมจะต้องมอบหลักฐานการยืมให้กับเจ้าหน้าที่ และลงชื่อรับเรื่องที่ยืมไว้ในบัตรหนังสือ และเจ้าหน้าที่จะรวบรวมหลักฐานการยืม เรียงลำดับวันที่เดือนปีไว้เพื่อติดตามทวงถาม ส่วนบัตรยืมหนังสือนั้นให้เก็บไว้แทนหนังสือที่ถูกยืมไป 3. การยืมหนังสือระหว่างส่วนราชการ ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย 4. การยืมหนังสือภายในส่วนราชการเดียวกัน ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับแผนกขึ้นไป หรือผู้ที่รับมอบหมาย 5. ห้ามมิให้บุคคลภายนอกยืมหนังสือ เว้นแต่จะให้ดูหรือคัดลอกหนังสือ ทั้งนี้จะต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย แบบบัตรยืมหนังสือ
ส่วนที่ 3 การทำลาย ภายใน 60 วัน หลังจากวันสิ้นปีปฏิทิน ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือ สำรวจหนังสือ ที่ครบกำหนดอายุการเก็บในปีนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เก็บไว้เอง หรือที่ฝากเก็บไว้ที่กองจดหมายเหตุแห่งชาติ กรมศิลปากร แล้วจัดทำบัญชีหนังสือขอทำลาย เสนอหัวหน้าส่วนราชการระดับกรม เพื่อพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือ บัญชีหนังสือขอทำลาย ให้จัดทำตามแบบที่ 25 ท้ายระเบียบ อย่างน้อยให้มีต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ 1. ชื่อบัญชีหนังสือขอทำลาย ประจำปีให้ลงตัวเลขของปีพุทธศักราชที่จัดทำบัญชี 2. กระทรวงทบวงกรมให้ลงชื่อส่วนราชการที่จัดทำบัญชี 3. วันที่ให้ลงวันเดือนปีที่จัดทำบัญชี 4. แผ่นที่ให้ลงเลขลำดับของแผ่นบัญชี 5. ลำดับที่ให้ลงเลขลำดับเรื่องของหนังสือ 6. รหัสแฟ้มให้ลงหมายเลขลำดับหมู่ของการจัดแฟ้มเก็บหนังสือ 7. ที่ให้ลงเลขที่ของหนังสือแต่ละฉบับ 8. ลงวันที่ให้ลงวันเดือนปีของหนังสือแต่ละฉบับ 9. เลขทะเบียนรับให้ลงทะเบียนรับของหนังสือแต่ละฉบับ 10. เรื่องให้ลงชื่อเรื่องของหนังสือแต่ละฉบับในกรณีที่ไม่มีชื่อเรื่องให้ลงสรุปเรื่องย่อ 11. การพิจารณาให้คณะกรรมการทำลายหนังสือเป็นผู้กรอก 12. หมายเหตุให้บันทึกข้อความอื่นใดถ้ามี และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการทำแบบบัญชีหนังสือขอทำลายค่ะ